ธรรมชาติสร้างคน มีมือมาสองมือ ให้มา
จากขยะที่ดูไร้ค่าไร้ประโยชน์ แต่สามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์เพื่อเพิ่มมูลค่าและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ โดยนำไปผลิตหรือประดิษฐ์เป็นวัสดุสิ่งของชิ้นใหม่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ส่งเสริมให้มีการดำเนินการธนาคารขยะ แต่ละอบทในพื้นที่ได้ทำกิจกรรมธนาคารขยะอย่างน้อยอบทละ1แห่ง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน เช่น ธนาคารขยะของเทศบาลตำบลนิคม มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ประชาชนเริ่มให้ความสนใจ และเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น โดยในส่วนของโรงเรียนแห่งนี้ คณะครูและนักเรียนได้คัดแยกขยะรีไซเคิลเพื่อนำมาขายและนำเงินฝากเข้าธนาคารของโรงเรียน ซึ่งเป็นการสอนและก็ส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน ให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะในด้านการรักษาสิ่งแวดล้อม และนักเรียนก็เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรืออทลเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนคนอื่นๆได้ด้วยเช่นกัน
การดำเนินการจัดการขยะของเทศบาลตำบลนิคม มีการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ที่มีแนวคิดในการจัดการขยะต้นทาง เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการจัดการขยะของประเทศ ส่วนธนาคารขยะของเทศบาลตำบลนิคม เริ่มต้นมาจากการที่พวกเราเชิญชวนประชาชนในเขตเทศบาล ให้แยกขยะรีไซเคิลแล้วนำมาร่วมกิจกรรม ขยะแลกของกินของใช้ แล้วพัฒนามาเป็นธนาคารขยะในปัจจุบัน ซึ่งดำเนินการครอบคลุมทั้ง7หมู่บ้าน ทุกโรงเรียนในเขตพื้นที่ตำบลนิคม แล้วก็ยังมีวัดเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกอีก2วัด แต่การดำเนินการยังไม่ครอบคลุมทุกครัวเรือน ธนาคารขยะของเทศบาลตำบลนิคมเริ่มต้นจริงๆในปี 2567 ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียน 12,635 บาท ในอนาคตเราก็จะได้เชิญชวนให้ทุกครัวเรือนเข้ามาเป็นสมาชิก แล้วก็จะได้เพิ่มสวัสดิการที่เหมาะสม เพื่อเป็นหนึ่งแรงจูงใจในการให้ประชาชนเข้ามาร่วม เป็นสมาชิกธนาคารขยะของเทศบาลตำบลนิคมต่อไปค่ะ
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้เราได้อย่างไร อยู่ที่มือของเราที่จะทำโลกให้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร
เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส
อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่
จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
เทศบาลตำบลนิคม พร้อมสนับสนุนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกๆด้าน จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกคนร่วมคัดแยกขยะ นอกจากจะขายเพื่อสร้างรายได้แล้ว ยังช่วยรักษาความสะอาดของบ้านเมือง และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ให้โลกที่สดใสอยู่กับเราตลอดไปค่ะ